ออนซอนโซลาร์เซลล์สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนทุกๆท่านทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ สวัสดีทุกๆคนทั่วโลกนะครับเนาะออนซอนโซลาร์เซลล์มื้อนี้เอา ชุด ออนซอน ซุกแฮงๆนะครับเป็นรุ่น Limited Edition นะครับเนาะมานำเสนอพี่น้อง ได้เบิ่งนำกันนะครับเพื่อผู้ใดอยากได้สนใจนะครับแบบเคลื่อนที่เร็วนะครับ แบบเคลื่อนที่เร็ว มาแล้วครับ ผู้เพิ่นผู้ใดต้องการ ย้ายกลับบ้านย้ายหม้องง่ายๆเนาะครับสะดวกคล่องแคล่วว่องไวกะชุดนี้เลยครับออนซอนซุกแฮงๆเนาะครับเนาะชุดนี้เป็นแผง สองแผงนะครับ ชุดแฮงๆนี่เป็นสองแผง ชุดนี้สามารถดูดน้ำนะครับปั๊มออนซอน ปั๊มออนซอนนี่หนึ่งนิ้วนี่ปั๊มชักนี่สิสามารถดูดน้ำได้ ห้าพัน หนึ่งร้อย ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ห้าพันหนึ่งร้อย ลิตรต่อชั่วโมงทำงานโดยเฉลี่ยถ้าตัวชุดแห้งๆนี่สองแผงนี่เฉลี่ยตั้งแต่เจ็ดโมงนะครับฮอดห้าโมงหกโมงแลง กะสิบชั่วโมงโดยประมาณนะครับสิได้น้ำประมาณ ห้าหมื่น ลิตรต่อมื้อ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ลิตรนะครับต่อวันเพราะว่าชุดนี้นี่ฟ้าครึ้มฟ้าหยังก็สิทำงานตลอดเพราะว่าไฟเพิ่นพอเนาะครับความแรงของไฟเพิ่นพอ ถึงฟ้าครึ้มฟ้าหยังก็พอหรือเนี่ยครับยกตัวอย่างนี่ตอนนี้แต่ว่า นี่น้ำตื้นเนาะครับเพิ่นก็ น้ำสระน้ำตื้นตัวนี้ชุดแผงเดียวนะครับออนซอนแฮงแผงเดียวนี่ก็ทำงานได้คือกันแต่ว่าบ่ บ่เสถียรบ่นิ่ง เทียบเท่ากับ สองคนสองแผงนี่บ่ได้เนาะครับ อันนั้นเพิ่นก็แผงเดียวเพิ่นก็ได้ทำงานได้ซ้ำแผงเดียวนะครับชุดนี้นะพี่น้อง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทได้หยังแน่เพิ่มขึ้นมาก็สิมีเป็น ล้อครับ ล้อซุก ได้ซุกครับผมชุดนี้ได้ซุก ซุกแห้งๆเลยแต่ว่าบ่ต้องซุกแห้งเลยครับซุกค่อยๆก็แล่นครับผมนี่จับซุกไปเลยแตงแรงแตงแรงไปแล้วขาปรับได้ครับครับขาข้างหน้าปรับได้เด้อครับเด้อมักต่ำมักสูงตัวนี้สิ คันขยันคันมั่นจอบเนาะครับเนาะ แดดหันไปทางใดก็หันนำแดดเอาโลดครับ ยามมื้อเช้าอยากได้แต่เช้าก็หันเอาโลดครับปรับขาลงให้มันก้มรับแดดได้เลยครับ ยามบ่ายห้าหกโมงแลงจังซี่ครับหันไปเนาะครับ หันเลย งวกมันไปเลยนี่แบบนี้ครับผมหมุนตะเวนตกอยู่ทางไหนก็หันหาคันแม่นอยากได้ อยากได้องศาของอันนี้รับแดดคักๆก็ เนาะ นี่ครับปรับ ปรับขาได้ครับผม ปรับขาได้ ปรับขาเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ ขาตัวนี้มีสองข้างนะครับ ส่วนตัวปั๊มก็แล้วแต่พี่น้องสิตั้งไว้หม้องใดเนาะครับ มีชุดเฮ็ดหม้องล็อกไว้ให้เพื่อขนย้ายนะครับ ตัวนี้ใส่มามัดใส่ท้ายรถนี่ครับ ตัวแฮนด์นี่ครับ แฮนด์นี่ครับมัดใส่ท้ายรถเราไปเลยลากแรงๆแรงๆไปค่อยๆไปเด้อพี่น้องเนี่ยรถบ่มีโช้คเนาะครับเนาะรถซุกเฮาล่ะครับรถซุกบ้านเฮานั่นล่ะนี่ครับสะดวกสบาย ไปใดมาใดก็บ่ได้ยากเอิ้นคนยกคนหามครับผมแม่ใหญ่ก็ไปได้พ่อใหญ่ก็ไปได้เนาะครับเนาะพ่อลุงแม่ป้าพ่ออาวแม่อาก็ไปได้เนาะครับเนาะไปผู้เดียวสิเอาแบบใดสิไปหม้องใดว่าแต่มีทางอยู่ไปได้ไปเลยครับบักอย่างดีพุ่นละพวนอุ้ยลงโตครับ ทั้งน้ำหนักทั้งทุกอย่างเนาะครับ ทั้งความแข็งแรง ลงโตเลย นี่บักอย่างดี แผงชุดนี้ แข็งแรงครับ หนา เฟรมหนา กระจกหนา เหมาะสำหรับซุกแบบนี้แหละครับ สะสั่นสะเทือนได้อิหยังได้เนาะครับเนาะ แต่ว่าก็อย่าไปเฮ็ดโพดหลายเนาะครับเนาะ เราบ่รู้หม้องเพื่อตกบวกใหญ่เนาะครับ ก็เกิดการกระแทกกระทั่งได้เนาะครับ ชุดนี้เดี๋ยวสิมีอาจจะมีเซอร์ไพรส์เนาะครับ อาจจะแถมชุด charger ไว้ถ้าชาร์จแบตนำเด้อพี่น้องติดตามกดติดตามไว้ครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งว่ามีได้แบบสมบูรณ์แบบได้อิหยังแหน่เนาะครับ ตอนนี้คือคือว่าเชื่อมทันแล้วอยู่อยากอ้างเนาะครับเนาะออนซอนแฮงๆครับปั๊มน้ำออนซอนออนซอนแฮงออนซอนซุกแฮงๆนะครับ ทุกๆรุ่น นี่ ราคาน่ารักราคาหลักหญ้าราคาจับต้องได้ปั๊มนี่ไผอยากได้ปั๊มน้ำหรือแผงโซลาร์เซลล์ราคาถูกนะครับ ราคาจับต้องได้ราคาน่ารักน่ารักกะอยู่ที่บ้านหนองแกตำบลตาลังในอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้ว โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้ลูกหลานได้ทำมาหากินต่อไปนำแน่ครับพอได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อครับ สวัสดีครับ